สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับวิธีการใช้ Line Official Account ในการสร้างกิจกรรมในหน่วยงานนะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำวิธีการเพิ่มเพื่อนกัน สร้าง Line@ ไว้แล้วนะคะ ไม่มีใครเป็นเพื่อนก็กระไรอยู่เนาะ ก็มาเพิ่มเพื่อนกัน เพิ่มยังไงนะคะ ไปเมนูหน้าหลัก ไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนเสร็จนะคะ มันก็จะมีหลายแบบนะคะ เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปส่งให้เพื่อนทาง LINE ได้เลย หรือเราจะดาวน์โหลด QR code ตัวนี้นะคะ ดาวน์โหลดไปเสร็จแล้วปริ้นให้เพื่อนๆเราสแกนก็ได้ หรือจะคัดลอกโค้ดตัวนี้เอาไปแปะหน้าเว็บของเราหรือปุ่มติดตั้งเว็บไซต์นะคะ โค้ดตัวนี้ก็สามารถคัดลอกไปแปะหน้าเว็บได้เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้วิธีการเพิ่มเพื่อนง่ายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการ print QR code ไป คัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้เพื่อนทางแชทไลน์ก็ได้นะคะ ได้หลายรูปแบบก็เลือกเอาตามที่ถนัดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมีเพื่อนใน Line Official Account ได้เยอะขึ้นแล้วนะคะ